สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของมายนะคะ วันนี้มาแปลกนิดนึงเพราะว่าเราจะมาทำคลิปแต่งหน้ากันค่ะ ก็คือจะเป็นลุคนี้เลยเป็น daily look ที่แต่งตามได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็ในคลิปเนี่ยเรามีเทคนิคการแต่งหน้ามาฝากทุกคนด้วยนะ ก็ไปดูกันเลยจ้า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของมายเองนะคะ จริงๆอะคลิป makeup เนี่ยเป็นคลิปที่เคยมีคนขอมาเมื่อนานมากแล้ว จนแบบเขาคงลืมไปแล้วอะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปแต่งหน้า daily look กันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยละกัน ก่อนอื่นเลยก็คืออันนี้คือเป็นหน้าสด ก็คือแบบเห็นรอยสิวต่างๆเยอะแยะมากมาย อันนี้เราทาสกินแคร์ไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็ทาครีมกันแดดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าปกติเราจะทาในห้องน้ำขั้นตอนแรกก็คือต้องเก็บหน้าม้าขึ้นก่อนนะคะทุกคน ที่โรหน้าม้าแบบนี้นะ ม้วนอันใหญ่หน่อย อ่ะเราก็จะเก็บผมขึ้นอย่างนี้นะคะ เพื่อความสะดวกในการแต่งหน้า โอเค อย่างแรกขอทาลิปมันก่อนนะคะ อันนี้เป็นลิป glow ของ Dior นะคะ อันนี้คือแบบว่าซื้อมานานมากแล้ว นานจนจำไม่ได้แล้ว <laughs> ก็ยังใช้อยู่เพราะมันยังไม่หมด แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวจะไปซื้อใหม่แหละ โอเค ก็คือทาให้มันมีความชุ่มชื้นนิดนึง เออ ก็คือเครื่องสำอางที่เราเอามาแต่งในคลิปนี้เนี่ย คือเป็นเครื่องสำอางที่เอามาจากที่ไทยหมดเลย ก็คือเครื่องสำอางเรายังไม่หมด ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรใหม่เพิ่มนะคะ งงเลย ต้องเริ่มจากอะไร ก็คือว่าเราจะตั้งกระจกไว้ข้างล่างตรงนี้แล้วกันนะ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้จะแต่งยังไงอ่ะ มันแต่งจากกล้องไม่ได้อ่ะ มันต้อง มันต้องดูกระจกอ่ะ มือใหม่ มือใหม่ทุกคนขออภัย โอเค เราจะเริ่มจากคิ้วก่อนนะคะ ซึ่งคิ้วของเราเนี่ย คือเราอะใช้อันเนี้ยจนมันแบบหายไปแล้วทุกคนเห็นปะโลโก้มันหายไปแล้ว อันนี้คือเป็นที่เขียนคิ้วของเคสนะคะ อันนี้คือใช้มานานมากแล้วนะคะ จริงๆของเคสรุ่นเนี้ยมันจะมีสองสีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเวอร์ชั่นที่เป็น palette เข้มกับ palette อ่อน แต่ว่าอันนี้เรา อันนี้เบอร์อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันทุกคน <laughs> เออ อันนี้น่าจะเป็น palette อ่อนนะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้เดี๋ยวให้ดูคิ้วใกล้ๆ คือ base คิ้วของเราเป็นคนคิ้วรกมาก อันนี้ก็คือแทบไม่ได้กันอะไรเลย มีกันใต้ท้องคิ้วไปนิดหน่อย เราเป็นคนขนคิ้วเยอะแล้วก็หนามาก คือเป็นมนุษย์ขนคนหนึ่ง คือการมีขนคิ้วเยอะมันก็ดีแหละ เพราะเวลาหน้าสดมันยังมีคิ้วเห็นไหม แต่ว่าจังหวะจะเขียนคิ้วอ่ะ มันจะมีความยากลำบากในระดับหนึ่ง เพราะว่าคนขนคิ้วเยอะเวลาปัดขนคิ้วอะไรมันชอบเป็นก้อน ก็คือเราจะจิ้มจากสีกลางอันนี้นะคะ ทาไปเลยจ้า ก็คือคิ้วเราอะไม่เน้นเป๊ะ เพราะว่าเราอะเป็นคนไว้หน้าม้าอยู่แล้วใช่ไหม เราก็จะไม่ค่อยโฟกัสคิ้วมาก เพราะว่าสุดท้ายหน้าม้ามันก็บังอยู่ดีนึกออกปะเออเราก็เลยไม่ค่อยโฟกัสกับมันมากนะคะ ทุกคนเห็นใช่ไหม <laughs> ตอนนี้คือแบบว่าถือไม่ถูกเลยอะว่าต้องถือตรงไหนเหรอ กลัวทุกคนไม่เห็นการเขียนคิ้ว คือไม่ได้มีเทคนิคอะไรแต่ว่าเราเน้นความธรรมชาติอะทุกคน จริงๆ ถ้ากันคิ้วให้มันเป็นทรงที่เหมาะกับหน้า มันก็จบแหละ เพราะว่าเวลาเราเขียนเราก็แค่เติมสีลงไปในช่องว่างนะคะ อย่างแบบตรงเนี้ยเราจะมีความคิ้วแหว่ง เพราะว่าอะไรสักอย่างเหมือนขนคิ้วรูนี้มันไม่งอกแล้วอะเราก็จะเอาสีเนี่ยแหละ เติมลงไปในรูขนที่มันที่มันแหว่งไปแบบนี้นะคะ อืมแฮะมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ดูเต็มขึ้นนิดนึง ลืมบอกว่าไอของเคสอันเนี้ยมันจะมีแปรงข้างในใช่ปะมันจะเป็นแปรงเล็กๆแบบเนี้ยใช้ด้านที่เป็นแปรงตัดแหลมๆอันเนี้ยมันจะเขียนง่ายกว่า ก็คือเราใช้แปรงที่มันให้มาในนี้เลยนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้ spoolie เนี่ยแบบว่าเฮ้ยดูดูมีศัพท์ปะ spoolie <laughs> ดูเป็นแบบว่าเออจริงๆก็ดู beauty blogger เยอะอยู่แหละเข้าเรื่องก็คือเราจะใช้แปรงที่มันเป็นหัวฟูๆแบบเนี้ยทุกคนปัดให้มันเกลี่ยสีแล้วกันเรียกว่าเกลี่ยสีให้เมื่อกี้ที่เราป้ายๆมั่วๆลงไปมันดูละมุนมากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยอันนี้ของ Intuit คือด้านที่มันเป็นด้านหัวเนี้ยคือมันหมดไปแล้วเว้ยแต่ว่าเรายังเก็บไว้อยู่เพราะว่าเราจะใช้ด้านนี้นะคะ ซึ่งจริงๆก็ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ทุกคนมันก็เหมือนเหมือนกันแหละ ก็คือเอาแปรงอันเนี้ยเกลี่ยเกลี่ยสีให้มันไม่เป็นปื้นเพราะว่าเมื่อกี้เราทาไปมันก็อาจจะเป็นปื้นนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้มันฟุ้งๆมากขึ้น ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะปัดขนคิ้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เราทำผมสีอ่อนมา ก็คือถ้าใครตาม ไอ จี เก่าที่ยังไม่โดนแฮ็กไปก็คือ ตอนนั้นเราทำผมสีทองทำผมสีชมพูทำผมสีม่วงไปเรื่อย เราก็เลยจะมีสองเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันสำหรับผมอ่อนกับอ่อนมาก ซึ่งก็คือจริงๆตอนนี้ผมดำแล้ว แต่ว่าเราก็ยังใช้อันนี้อยู่นะคะ เพราะมันยังใช้ได้ ก็อันนี้เป็นของเคสเหมือนกัน คือเรื่องคิ้วเราจะซื้อของเคสซะเยอะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออมันมันโอเคอะแล้วก็ราคาไม่แรงด้วย เป็นเคส ทรี ดี Eyebrow Color นะคะ นี่เรามีสองสี เรามีเป็นสี แอล บี สอง กับ บี อาร์ สอง นะคะ อันนี้เป็น แอล บี สอง อันนี้เป็น บี อาร์ สอง ก็ถ้าทุกคนสังเกตมันจะ อันนี้มันจะออกทองทองหน่อย แต่ว่าข้างนี้มันจะเป็นฝุ่นฝุ่น อันสีทองอ่ะมันจะมีความเป็น glitter เล็กๆ ไม่ได้สี matte มาก แต่ว่าถ้าสี บี อาร์ สอง อันเนี้ยฝั่งเนี้ยก็คือจะ matte เลยนะคะ ใครที่ทำผมสีทองทำผมบลอนด์อะไรอย่างเงี้ยทำผมสีอ่อนมากๆ เราแนะนำไอ บี อาร์ สอง อันเนี้ยคือเลิศมาก เพราะว่าตอนเราทำผมทองก็คือใช้สีนี้ตลอด แต่ว่าช่วงนี้เรารู้สึกว่าพอผมเข้มแล้วใช้ บี อาร์ สอง อ่ะมันจะอ่อนเกินไป มันก็จะดูเหมือนคนไม่มีคิ้วอ่ะ เออ ก็ไม่รู้จะปัดทำไม ก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะคะ เวลาปกติที่เราปัดนะคะ เวลาจุ่มออกมา สีมันจะติดเยอะใช่ไหม เราก็จะเอาไอตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ออกไปหน่อยนึง เพราะว่าไม่งั้นนะมันจะเป็นก้อนง่าย ก็ปัดไปเลยจ้า วิธีการปัดของเราอะเราจะปัดย้อนขึ้นมาข้างหน้าอย่างนี้ก่อนนิดนึง แต่เราก็ปัดขึ้นอย่างให้ตรงหัวคิ้วอะมันดูฟูขึ้นนิดนึง แล้วเราก็จะปัดข้างหลังให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ การย้อมสีคิ้วให้อ่อนลงอะเรารู้สึกว่ามันทำให้หน้าละมุนขึ้นนิดนึง เพราะว่าเราเป็นคนขนคิ้วสีแบบดำมาก เห็นไหมว่าข้างเนี้ยมันจะอ่อนกว่าข้างนี้ มันก็จะมีความละมุนขึ้นนิดนึง ขั้นตอนต่อไปก็คือ foundation ซึ่งปกติอะเราจะใช้รองพื้นเป็นอันนี้ ก็คือเป็นของ Revlon นะคะ Color Stay ฝาสีดำถือไงดีวะ เป็นเป็นอันนี้เออซึ่งอันนี้ก็คือซื้อมาจากไทยนั่นแหละ แต่ว่าใช้นานมากแล้วสภาพแบบเยินมากเลยถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ตั้งใจจะแบบต้องแบบ full coverage มากอะเราก็จะใช้แค่คอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ใช้รองพื้น ก็คือถ้าวันไหนที่ใช้รองพื้นก็คือนั่นแหละเป็นวันที่แบบว่าจะต้องการความแฟนซีแบบต้องการแต่งหน้าให้แน่นปึก เดี๋ยวจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ซึ่งคอนซีลเลอร์อันเนี้ยขอนำเสนอ เลยจริงๆ อันนี้คือใช้มาแบบไม่ได้นับแล้วว่ากี่แท่ง อันนี้คือพี่ที่เต้นด้วยกันเป็นคนป้ายยาเรามาเมื่อนานมากแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้อันนี้มาโดยตลอด ก็คือไม่เคยเปลี่ยนยี่ห้อนะคะ อันนี้เป็นของ The Siam นะคะทุกคน อันนี้เป็นของเกาหลี เรามีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็คือเป็นเบอร์สว่างอันนี้ แล้วก็เบอร์ หนึ่งจุดสองห้า อันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดสองห้า เหมือนกัน ซึ่งปกติเราจะใช้ หนึ่งจุดสองห้า ถ้าวันที่ขี้เกียจเราก็คือป้ายไปเลยทั้งหน้านะคะทุกคน แล้วก็เบอร์หนึ่งเนี่ยมันจะสว่างไปนิดนึง แต่ว่าบางทีวันไหนที่รู้สึกว่าเว้ยวันนี้ตาดำๆเราก็จะเอามาป้ายที่แบบตากับขอบปาก ก็คือจะใช้เบอร์หนึ่งนะคะ ซึ่งยี่ห้อเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับการที่คนเป็นแบบเนี่ยเป็นรอยสิวจ้ำๆแบบเรามากเลย คือใช้ใต้ตาได้เหมือนกัน มันไม่ค่อยตกร่องทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันอาจจะมีตัวที่เบากว่านี้ในการใช้ใต้ตา ซึ่งจริงๆอันเนี้ยเราก็ใช้ทั้งหน้านี่แหละ ทั้งใต้ตาแล้วก็ทั้งรอยสิวนะคะ แล้วก็มันปกปิดรอยสิวดีมาก เพราะว่าเราเป็นบุคคลที่รอยสิวเยอะมากทุกคน คือเมื่อก่อนอะเราหน้าแย่กว่านี้มาก เออขอเล่าย้อนนิดนึง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยคือเราแพ้พวกแบบโฟมล้างหน้าแพ้ครีมแพ้อะไรเงี้ยบ่อยมาก แล้วก็เป็นคนที่หน้าแบบบอบบางมากทุกคน คือใช้อะไรอะก็แพ้ไปหมด แล้วทีเนี้ยพอหน้ามันแพ้ใช่ไหม มันก็จะแบบเป็นรอยเยอะแล้วมันก็ไม่ค่อยหายไปอะคืออันเนี้ยคือถือว่าดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ อันนี้เพราะว่าเรารักษาด้วยตัวเอง แต่ว่ามันก็ยังมีรอยสิวแบบเนี่ยที่หลงเหลือแล้วก็สิวใหม่ต่างๆที่มันขึ้นมาอีก ก็นั่นแหละ อันนี้เป็นยี่ห้อที่เรารู้สึกว่าถูกและดีมีอยู่จริง อันนี้แท่งละตอนมาลดราคาไม่ถึงร้อยบาทด้วยมั้ง แบบประมาณร้อยกว่าๆร้อยยี่สิบอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ในพวก มัลตี้อะไรเงี้ยมีขายนะคะที่ไทยก็ลองไปหาดูนะยี่ห้อ The Siam นะคะ อันนี้จ้า เราจะใช้เบอร์หนึ่งนะคะ ทาใต้ตา ก็คือเราจะ dot dot ไว้แถวๆนี้ ตรงมุมปากนะคะ ข้างจมูกก็คือปาดไปเลยจ้า ข้อควรระวังในการใช้ The Siam นะคะ ก็คือถ้าใครที่เพิ่งแบบเปิด packaging มันมาใหม่ๆ ก็คือต้องค่อยๆจิ้มนะทุกคน เพราะว่า product อ่ะมันจะออกมาเยอะมากๆ แบบว่า <laughs> คือจิ้มไปทีก็คือทาได้ทั้งหน้าเลยอ่ะ คือมันจะออกมาแบบเยอะเกิน เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆป้ายนะคะ แต่ว่าอันนี้เราแบบใช้มานานแล้วแล้วก็ ป้ายไปเลยจ้า ก็คือจะทั้งหน้าแหละ โอเคแล้วเราก็ blend อ๋อ ลืมบอกอันนี้เป็นแบบ beauty blender ซึ่งอันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ เราซื้อมาจากในร้านขายยาที่นี่นะคะ ปกติเราไม่ค่อยใช้ beauty blender เลยปกติจะใช้มือ แต่ว่าพอย้ายมาอยู่ที่เนี่ย แล้วใช้มือแล้วมันไม่ค่อย work เว้ย แบบหรือเป็นเพราะว่าหน้าเราแห้งขึ้นก็ไม่รู้อะเราก็เลยไปซื้อ beauty blender มานะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ชีวิตง่ายขึ้นนี่ ทำไมไม่ซื้อตั้งนานแล้ว <laughs> ก็เลยใช้มาโดยตลอดใช้ Beauty Blender blend ใต้ตาก่อนนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวพอ product มันแห้งแล้วมันจะ blend ไม่ค่อยไป คืออันเนี้ย product มันจะค่อนข้างตึบนิดนึง มันจะแบบไม่ได้เป็นน้ำมากนะคะ ทุกคนก็ต้องใช้ความไวแสงนิดนึงในการ blend นะ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับแห้งเร็วขนาดนั้นนะเราว่า คือเราอะเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้าเลยเพราะขี้เกียจล้างแต่ว่าด้วยความที่เราหน้าสดแล้วมันไม่รอดไงทุกคนเราก็ต้องแต่งหน้าไงโอเคเรา blend เสร็จแล้วเห็นไหมมันดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นดูแบบว่าเออผิวเป็นผิวขึ้นเราจะไม่ทำอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าเราไม่ได้อยากปกปิดมากขนาดนั้นเพราะเราไม่ได้จะไปไหนนะคะก็เลยจะลงแค่รอบเดียวแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่อยากได้แบบ full coverage จริงๆแบบต้องรอยสิวที่มันกำลังปะทุอยู่หรืออะไรเงี้ยก็คือป้ายทิ้งไว้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเช่นเราจะมีรอยที่แพ้อะไรสักอย่างตรงแถวแถวคางใช่ไหมแล้วมันเห็นชัดมากเราก็จะป้ายทิ้งไว้แบบนี้ ป้ายทิ้งไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็อย่าเพิ่งไป blend มันพอเราแต่งหน้าทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเราค่อย blend แล้วมันจะอยู่ทนมากๆมันจะแบบมันจะไม่หายไปอะทุกคนเพราะว่าบางทีอะพอเรา blend ไปแล้วใช่ปะมันก็รอยสิวมันก็กลับมาชัดเหมือนเดิมเราก็เลยจะทิ้งมันไว้ก่อนนะคะให้มันแห้งทุกคนก็จะต้องทนเห็นความรำคาญตาตรงนี้ไปก่อนนะขั้นตอนต่อไปเราจะมาแต่งตากันนะคะซึ่งการแต่งตาของเราอะก็คือปกติจะใช้มือแต่วันนี้จะดูมีอารยธรรมขึ้นนิดนึงก็คือจะใช้บัตรด้วยซึ่งอันนี้เป็นบัตรฟรีของ Innisfree นะคะคืออันนี้มันแถมมากับตอนนั้นที่เราซื้อเซต Innisfree อะไรสักอย่างแล้วมันเหลืออยู่แค่นี้แล้วมันเหลือสามอันเราจะใช้บัตรอันที่มันเป็นพู่ๆแบบนี้นะคะทุกคนหน้าตาเป็นพู่ๆอย่างเงี้ยกลมๆอันนี้คือเรามีอยู่ palette เดียวที่เอามาจากไทยนะคะก็คือเป็น palette อันนี้ Glossy Play นะคะของของ Holika อืมคือส่วนตัวเราเป็นคนชอบ palette ทาตาของ Holika มากเพราะว่ามันแบบมีความฟุ้งฟิ้งดีแล้วก็สีน่ารักแล้วก็ตัว glitter มันสวยนะคะซึ่งทุกคนดูสภาพดิ โอ้โห เละมาก เละมากจริง อันนี้คือ real มากเลยนะ ไม่ได้มีการทำความสะอาดใดๆ อันนี้เป็น palette เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ Major Peach ซึ่ง palette เนี้ยเรายังไม่รู้ว่ามันมีขายอยู่หรือเปล่าด้วยนะ แต่ว่าซื้อมานานแล้วจริงๆ เออ มันอาจจะยังมีอยู่แหละ ลองไปหาดูได้นะคะ คือ palette เนี้ยมันจะมีความสีเป็นชมพูพีชแบบส้มๆ แล้วก็มีโทนน้ำตาล ซึ่งไอโทนพวกเนี้ยคือมันใช้ง่ายมาก ก็เดี๋ยวเราจะใช้สีชมพูอ่อนอันนี้นะคะ ก่อนเป็นสีแรก ลงตรงแบบเปลือกตาให้ทั่วๆ คือเป็นสี base ว่างั้นเถอะ ก็ป้ายไปแล้วก็ใช้นิ้วเบนๆออกนะคะ คือมันก็จะดูมีสีขึ้นนิดนึงจากข้างนี้เห็นไหม ปกติถ้าเราแต่งหน้าเต็มหน่อยเราก็จะแบบว่าทาใต้ตาข้างล่างด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่เบนลงมาถึงข้างล่างเพราะว่าวันนี้เราจะแต่งเบาๆโอเค เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นแปรงอันที่มันเป็นหัวแบนขึ้นนิดนึง มันจะเป็นหัวแบนๆแบบนี้คืออันนี้มันจะจิกสีขึ้นมาได้เยอะกว่าอันเมื่อกี้ คืออันเมื่อกี้เอาไว้เบนให้มันทั่วๆนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะใช้สีอันนี้นะคะ ชื่อว่า Dry Apricot อันนี้นะคะ มันจะเป็นออกแบบน้ำน้ำตาลตุ่นๆ ไม่ไหม้สักอย่าง แล้วก็จะทาตรงตาข้างล่างตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะใช้สี Cocoa Butter ก็คือสีที่เข้มที่สุดใน palette นะคะ อ๋อ ลืมบอกว่าเราเปลี่ยนแปรง อันนี้เป็นแปรงแบนๆ เนี่ย เป็นแปรงแบบนี้นะคะ แบนๆ แบบนี้ ก็จะเอามาเขียนเป็นเส้น base eyeliner นะคะ แล้วก็พยายามทาให้ชิดโคนขนตามากที่สุดทุกคน เราก็จะป้ายไปเลยจ้า คือแปรงมันเป็นหัวตัดแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะวิงหางมันออกมานิดนึง นะเห็นไหมตามก็จะดูยาวขึ้นนิดนึงแล้วก็โอเคทำเหมือนกันอีกข้างนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นสีที่เป็น glitter คือเราไม่ค่อยใช้สีข้างบนเลยเห็นปะข้างบนมันเต็มมากแต่เนี้ยคือโบไปแล้วอะเราก็จะใช้สี glitter อันนี้นะคะทุกคนป้ายไปเลยกลางตาป้ายไปตรงกลางแล้วก็เบนเบนนิดนึงนะคะนิดเดียวพอนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นมันจะวิงเวอร์เกินเราไม่ได้จะไปงานนะทุกคนเนี่ยแล้วก็เบนเบนอ่ะเสร็จแล้วแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ตาดูโตขึ้นนะคะก็คือการทำ aegyo sign aegyo sign ก็คือการทำให้มันมีถุงใต้ตาทุกก็คือเราจะใช้แปรงอันเดิมนะคะหัวแบนเมื่อกี้กับสีน้ำตาลเข้มสุดหรือใช้น้ำตาลที่เอาไว้ shading จมูกก็ได้นะคะ ก็คือแล้วแต่เฉดสีผิวของแต่ละคนแต่ว่าอย่าเป็นน้ำตาลที่มันดูเออกระเลิกเกินไปทุกคนไม่งั้นถุงใต้ตาเรามันจะดูแบบโอ้คุณไม่ได้นอนหรออะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราจะวาดข้างนี้ให้ดูก่อนเราจะหันหัวแปรงอย่างนี้นะทุกคนหลักการก็คือทำตาอย่างนี้เหมือนทำตาหลีๆทำตาแบบอย่างเงี้ยให้ถุงใต้ตาเรามันขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็วาดตามรอยถุงใต้ตาของเราแต่ถ้าใครไม่มีเลยทำแล้วมันไม่มีเลยอ่ะก็จินตนาการเอาเองแล้วกันเนาะก็เนี่ยเห็นไหมทุกคนเวลาเราทำตาหลีๆแล้วถุงใต้ตามันจะขึ้นมาเราก็จะวาดตาม ตามรอยที่มันขึ้นมาแบบนี้ เอานิ้วเบนเบนเขานิดนึงนะคะพอเราวาดสีน้ำตาลเสร็จใช่ไหมทุกคนเราจะใช้ไฮไลท์นะคะในการไฮไลท์ตรงไอ้ตรงถุงใต้ตาที่เราวาดขึ้นมาอันนี้เป็นของเซซานนะคะชื่อแบรนด์เราอ่านเซซานหรือเซซานนี่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยแหละทุกคนก็อันนี้ซื้อมาจากไทยเหมือนกันจ้ะอันนี้เป็น Pearl Glow Highlight เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะนี่เราก็จะจิ้มไฮไลท์มานิดนึงนะคะแล้วก็ล่อหลีตาเหมือนเดิมทุกคนหลีตาเสร็จแล้วก็ค่อยๆแต้มตรงถุงใต้ตาเราอะ เห็นไหมมันก็จะป๊อปขึ้นมานิดนึงมันก็จะแบบเอ๊ะไอตรงนั้นที่เราเน้นไปมันก็สว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันซึ่งอายไลเนอร์อันนี้ก็คือไลฟอร์ดเทคนิคไม่มีอะไรเลยกรีดให้ชิดโคนขนตามากที่สุดแค่นั้นเลย แล้วก็ตรงหางตานะคะเราจะวิงออกมานิดเดียว อ่ะแค่นี้เลยเดี๋ยวเราจะ skip ทำอีกข้างหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาปัดแก้มทาปากอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว โอเคทุกคนเราไปกรีดอายไลเนอร์มาแล้วสองข้างนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาซึ่งที่ดัดขนตาเราใช้ของมูจินะทุกคนสภาพเน่ามากที่ปัดขนตานะคะอันนี้ภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งอย่างก็คืออันนี้เป็นของ Canmake นะคะนี่ก็คืออันเนี้ย เราแบบว่าชอบโดนคนถามใน ไอ จี ว่าแบบใช้ที่ปัดขนตาของอะไร คือเราเป็นคนที่ตาไม่ว่าจะปัดยี่ห้ออะไรก็คือแพนด้าทั้งหมด แล้วก็ขนตาจะแบบแฟบลงมาอย่างเงี้ย คือมันจะไม่ตั้งอยู่ทั้งวัน แต่ว่ายี่ห้อเนี้ยคือเอาอยู่นะคะ แล้วก็ถามว่าล้างยากไหม เราว่าใช้อันที่เป็น oil ก็ไม่ถึงกับล้างยากมากนะ วิธีการปัดขนตาของเรา เอ้ย วิธีการดัดขนตา ก็คือเราจะงัดให้มันแบบว่างอนขึ้น เราจะไม่ค่อยดัดให้มันเป็นหักๆทุกคน คือเราอะได้เทคนิคเนี้ยมาจาก beauty blogger สักคนหนึ่งก็คือเราดัดแบบว่าจากโคนใช่ไหม แต่แล้วเราก็ค่อยเงียบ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 มันขึ้นไปอย่างเงี้ย ปึ๊บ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 จนมันสุดทางเห็นไหม คือถ้าสมมติว่าเราอะดัดแบบทีเดียวใช่ไหม มันก็จะหักแบบขึ้นขึ้นไปอย่างเงี้ย เออ มันจะแบบเป็นการแบบน้องหัก แต่ว่าเรารู้สึกว่าการแบบค่อยๆเงียบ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 มันขึ้นไปอะมันจะทำให้ขนตามันดูงอนเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะดัดอีกข้างหนึ่ง นี้ เราก็จะค่อยๆเงียบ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 มันขึ้นไปอย่างนี้ดึ๊บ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 เนี่ยเห็นไหมขนตามันก็จะขึ้นมาแหละ หลังจากนั้นเราก็จะปัดขนตา คืออันนี้จริงๆเรามีสองสีด้วยนะ อันนี้ก็คือชื่อยี่ห้อหายไปแล้ว ก็คือจะมีสีน้ำตาลแล้วก็จะมีสีดำ ก่อนหน้านี้ที่เราทำผมสีอ่อนเราก็จะใช้สีน้ำตาล แต่ว่าช่วงนี้ก็คือใช้สีดำนะคะ คือแปรงมันจะเล็กมากๆ ซึ่งเราอะชอบมากเพราะว่าตาเรามันเล็ก ซึ่งขั้นตอนของเราก็คือปัดจากกลางขนตาก่อนนะคะทุกคน คือเราจะไม่ค่อยปัดจากตรงฐานข้างล่างก่อนเราจะปัดจากกลางขนตาก่อน แล้วก็ทำมือเป็นเงี้ย จุ๊ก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 อย่างเงี้ย เออ แบบซิกแซกอะเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นการเกลี่ยให้ขนตามันเรียงเส้นนะคะ แล้วพอปัดจากกลางขนตาขึ้นไปแล้วใช่ไหม เราก็ค่อยมาปัดข้างล่างตรงฐานขนตาตรงนี้ มันจะได้ดันขนตาเราขึ้นนะ แล้วก็วิธีที่จะทำให้มันเป็นช่อๆ ตั้งที่ปัดขนตาขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย เกลี่ยให้มันแบบว่า เอ้ย จับเป็นช่อๆ หรืออีกวิธีหนึ่งที่คนทำกันเยอะก็คือการใช้แหนบในการหนีบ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  แต่ว่าอันนั้นคือมันจะต้องมีเวลาแล้วก็ละเอียดนิดนึง แต่ว่าอันนี้คือเรารีบนะคะ เราก็เลยจะ ใช้อย่างเงี้ยแหละวิธีการที่เร็วที่สุดในการจับช่อขนตา เห็นไหม มันก็จะเป็นช่อขึ้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาปัดอีกข้างนึงด้วยความรวดเร็วไวแสง เพราะว่าเดี๋ยวแบตหมดอีก
Because the moment you have a situation where you are really in control of
เรียบร้อยนะคะ ขนตาบนก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ขนตาล่างเราก็จะไม่จิ้มเพิ่ม เออ เทคนิคก็คือไม่จิ้มเพิ่ม เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอจิ้มเพิ่มแล้วมันจะหนักเกินไป มันจะแบบมันจะหนาเกินไป มันจะเป็นก้อนนะคะ แล้วก็คือจะใช้อันที่มันเหลืออยู่จากที่เราจิ้มเมื่อกี้นี่แหละ ปัดขนตาล่าง เนี่ยข้อดีของการที่ไอหัวปัดมันเป็นหวีแบบเนี้ย มันก็คือจะแบบปัดขนตาล่างง่ายมากทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะทา blush ที่แก้มกัน ซึ่ง blush ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นครีม blush นะคะ ซึ่งเราจะใช้อยู่สองอย่างคือเป็นครีมแบบนี้กับลิปสติก ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นลิปสติกของ โฟร์ ยู ทู นะคะ เบอร์ ดับเบิลยู สามหก อันนี้ ซึ่งอันนี้เอามาจากไทยเหมือนกัน เราก็จะป้ายไปเลยจ้าอย่างนี้ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยแหละค่ะเกลี่ย แล้วก็ใช้อันนี้ทาปากด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ทาปากสีเดียวทุกคน อันนี้เหมือนทาเป็น base ให้มันมีสีมากขึ้น เราจะใช้เป็นตัวนี้ อันนี้เป็นของ Rom and นะคะ นี่สี ยี่สิบสอง Grain Nude นะคะ นี่ อันนี้คือเราชอบมาก เพราะว่ามันกลบสีปากมิด แล้วก็มันเป็นสีที่แบบ เนี่ยเราจะสวอตให้ดู ทุกคนดูดิ สีมันมีความแบบว่าเป็นนูดที่แบบนูดอมชมพู นูดไม่ป่วยอะนูดสวยอะแล้วก็จะทา ทับไปเลยจ้า คือเราจะป้ายนิดเดียวนะคะ แล้วก็เอานิ้วเกลี่ย อย่างนี้ มันก็จะแบบว่า เอ้า ไล่สีกับเมื่อกี้แบบงงๆนะคะ คือปกติเขาจะทาสีอ่อนแล้วค่อยทาสีเข้มข้างในใช่ไหม แต่ว่าเราอะชอบสลับขั้นตอนคือทาสีเข้มก่อน แล้วก็ทาสีอ่อนแบบ blend ให้มันทั่วๆนะคะ เออ ไม่รู้เหมือนกันทำไม เราจะมา contour กรอบหน้ากัน ซึ่งเราก็จะใช้เป็นของ Canmake นะคะ นี่ อันนี้คือใช้จนมันเป็นหลุมของแท้ เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนเลยทุกคน เราใช้อันนี้มานานมากแล้วนะ ใช้แปรงที่เขาให้มาเลยนะคะ ข้างในเขามีแปรงมาให้ แล้วก็จะหมุนหมุนวนๆเขาออกนิดนึงแล้วก็ contour กรอบหน้ากัน ซึ่งอันนี้ข้อเสียคือมันไม่มีกระจกให้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้กระจกอีกอันนึงนะคะ ในการดูไปด้วย แต่ปกติเราใช้กระจกในห้องน้ำไง มันก็จะแบบง่ายนิดนึง เราก็จะ contour กรอบหน้าไปเลยจ้า แก้มเยอะ เราก็จะต้อง contour ตรงบริเวณแก้มข้างล่างนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวคิดว่ากลับไทยเราจะไปฉีดหน้า เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วทุกคนดูแก้มเราดิ โอเค ส่วนที่เราจะเน้นก็คือเป็นส่วนแก้มตรงนี้นะคะ เราก็จะปัดขึ้นมานิดนึง แล้วก็ส่วนตรงเขาเรียกว่าอะไรโหนกแก้มนะคะ เราก็จะปัดตรงโหนกแก้มซะเยอะนิดนึง เพราะว่าเราเป็นคนโหนกแก้มสูง แค่นี้ แล้วก็ไฮไลท์จมูก คืออันนี้เป็นแปรงอะไรก็ได้ที่เป็นพุ่มใหญ่ๆนะคะทุกคน แล้วเราก็จะใช้สีเดียวกันกับที่ contour หน้าเมื่อกี้นะคะ dab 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 นี้ แล้วก็เคาะออกนิดนึง คือแค่วาดให้มันเห็นเป็นเส้นเดียวกันกับตาเฉยๆนะคะ เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นตรงบริเวณหัวตรงนี้ ให้มันเชื่อมกันกับตา อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บข้างล่างนะคะ ก็คือเก็บปีกจมูกตรงนี้ ให้มันดูละมุนขึ้นนี้ แล้วก็เราจะชอบทำเส้นลายให้จมูกนะคะ ก็คือเป็นเส้นตรงนี้ ซึบ เราก็จะ วาดไปเลยให้มันเป็นเส้นแบบนี้ แล้วก็นิ้วเกลี่ยๆเห็นไหมมันจะมีเส้นคาบดูเติมมุตจะมีขึ้นนิดนึงหลังจากที่เราทาครีม blush เสร็จแล้วใช่ไหมคะมันจะไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่แมสใช่ไหมเราก็เลยจะเอา blush on ที่เป็นแป้งลงทับไปอีกนิดนึงนะคะซึ่งอันนี้เป็นของ Hourglass นะคะส่วนมากเราจะใช้สีชมพูนี้กับอันนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้ชมพูนี้กับไฮไลท์อันนี้อันนี้มันจะเป็นออกไฮไลท์ให้มัน glow glow หน่อยเราใช้สองอันวนนะคะจิ้มผสมกันไปเลยแล้วก็เคาะออกนิดนึงแล้วเราก็จะปัด ให้มันแบบว่า เหมือน blend ไปกับไอ้ครีม blush เมื่อกี้นะคะแล้วก็ปัดข้ามจมูกตรงนี้ด้วยนิดนึง ปัดแบบนี้ แล้วก็ปัดขึ้นนะคะทุกคนคือถ้าเราปัดลงอย่างเงี้ยหน้ามันจะดูแบบ มันจะดูไม่สดใสอะ่ะเออเราก็จะปัดขึ้นอย่างนี้นะคะเรียบร้อยตั้งครั้งนิดนึงโอเคอันนี้คือเสร็จแล้วซึ่งถ้าหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมเราไม่ปัดแป้งจริงๆอ่ะเราทาแป้งแค่ตรง T-zone นะคะทุกคนแล้วก็หน้าผากซึ่งแป้งที่เราใช้อะคือจริงๆมันเป็นแป้ง translucent ของคลินิกที่พี่สาวเราเคยไปหาหมอสิวนะคะแล้วเราเอามาใช้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันโอเคกับเรามากเลยแล้วมันก็คุมมันได้ดีมากนะคะเป็นคลินิกมาคารินซึ่งอันนี้เราเอามาจากไทยนะเราก็จะทาแค่ตรงบริเวณหน้าผากนะคะ แล้วก็จมูกนิดนึงแล้วก็ ใต้ตานิดนึงคืออยู่เนี่ยเราไม่ค่อยทาแป้งเลยทุกคนเพราะว่าเราหน้าแห้งขึ้นด้วยอากาศด้วยแล้วก็อากาศมันแห้งอยู่แล้วนะคะเราก็จะไม่ค่อยทาแป้ง เราก็จะเนี่ยเก็บแค่ตาม T-zone เสร็จแล้วแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะปล่อยหน้าม้าลงมา อันนี้คือแบบม้วนไว้นานมากมันก็เลยเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือเป็น finish look ของ daily look ของเรานะคะเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเลยจริงๆถ้าวันไหนต้องการความแฟนซีหน่อยเราก็จะทา glitter เพิ่มหรือว่าไปทำผมอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะด้วยความรีบเราก็จะไม่ทำผมเราก็จะอันนี้คือเป็นผมที่แบบเพิ่งไดร์เสร็จหลังจากสระผมเลยก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะอันนี้คือเป็นคลิปแต่งหน้าคลิปแรกของเราแล้วก็ทุลักทุเลนิดหน่อยเพราะว่าแบตหมดด้วยอะไรด้วยแล้วก็แบบแสงอาจจะไม่ได้แบบ perfect มากนะคะแล้วเราก็แต่งหน้าไม่เก่งเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปแต่งหน้าอยากให้แต่งหน้าลุคไหนก็ request เข้ามาในคอมเมนต์แล้วก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวไว้ถ้าทุกคนชอบเดี๋ยวจะมาทำอีกนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย